สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับจะมา vlog มาไปเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี เทศบาลนครแล้วก็ สมาชิกเทศมนตรีนะครับ เป็น
สมาชิกสภา
สมาชิกสภานั่นแหละนะครับสทอ่ะโอเค เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาใช้สิทธิ์อยู่ที่ขอนแก่นเนาะเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ย้ายมาขอนแก่นเนี่ยผมก็ใช้สิทธิ์อยู่ที่ภูมิลำเนาเดิมที่ตัวเองเกิดเนาะ ทีนี้ หลังจากนั้นมาเนิ่นนานเท่าที่ทุกคนรู้กันเนาะก็ไม่มีการเลือกตั้งนายกอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสักทีนะครับ ทีนี้ผมมีโอกาสได้มาซื้อบ้านอยู่ที่ขอนแก่นสิทธิ์ผมก็เลยมาอยู่ที่นี่ทุกคนแต่ คอนเทนต์ในวันนี้ที่ผมจะมาเล่าก็คือว่า ผมไม่เคย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจำนวนผู้สมัครน่ะ มีทั้งหมดกี่ท่านแล้วก็ ไม่รู้เลยว่า ต้องเลือกใครอะไรยังไงนโยบายอะไรยังไงคือไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าจะ ใช้กลเม็ดกลวิธีอะไรที่จะเลือกอ่าที่จะกากบาทให้เขาเพราะเพราะว่าวันนี้เราก็มาใช้สิทธิ์ในฐานะอ่าคนไทยคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะ เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเนาะทุกคนเนาะเหตุผลนะครับทุกคนที่ผม อ่าไม่ไม่รู้จักว่า มีท่านผู้สมัครกี่คนเนี่ยก็เพราะว่า ผมไม่ได้เข้ามาขอนแก่นนานมากนะครับนานมากเลยไม่ได้เข้า ผ่านมาทางนี้เพราะก็ด้วยเรื่องอที่ทำงานด้วยแล้วก็แล้วก็สภา สภาวะของโควิดแบบนี้นะครับทุกคนผมก็เลยไม่ได้เข้ามาเลยป้ายเลือกตั้งอะไรก็ไม่เห็นเลยตอนนี้คือเขาเก็บไปหมดแล้วเนาะก็คือก็เป็นกฎ ของทางกฎหมายนะครับคือเขาต้องเก็บป้ายเลือกตั้งนะครับ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากก็คือถ้าเป็นที่บ้านเนี่ยก็คือเอารู้จักว่ามีใครอะไรยังไงบ้างเนาะแต่คือที่เนี้ย เราก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่ปัญหาก็คือไม่รู้จักว่า มีใครแล้วก็จะกากบาทให้ใครดี
ดู
ก็จะไปดูหน้าตาท่านผู้สมัครอยู่ที่บอร์ดณทาง ที่จุดเลือกตั้งเอาดีกว่าแล้วก็ จะดูว่า คนคนไหนโดนใจเราก็แล้วกันนะครับทุกคน เนี่ยใกล้ถึงแล้วครับ ก็ได้ อ่าเบื้องต้นเนี่ยผมก็ได้ดูแล้วแหละว่าผมเนี่ยอยู่หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่สถานที่ที่ไหนนะครับ อ่าที่ผมเสิร์ชในในเว็บอ่ะมันจะมีเว็บให้ให้เราได้กรอกว่าคุณน่ะเลือกตั้งที่ไหนนะครับผมได้หน่วยเลือกตั้งที่สาม
มือไม่ต้องก็ได้
จุดที่ อ่า หน่วยที่สามจุด จุดที่สามสิบสี่อะไรประมาณนี้แหละลำดับที่
มือ มือมือ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน อ่าเราก็ถึงแล้วทุกคนวัดศรีสว่างโนนทันนะครับ โอ้นั่นไง นึกว่าเขาจะ คนยังเยอะอยู่ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีนะทุกคน ก็ผมก็เพิ่งเดินทางมาจากกาฬสินธุ์เนาะ ก็ช่วงเช้าก็ติดภารกิจอยู่นะครับยังไม่ได้มานะ ก็ดูจากตรงนู้นเนี่ย ก็คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ อยู่ข้างหน้าซ้ายมือนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของผมเองทุกคน อยู่ติดกับบ้านผมเลยเห็นไหมกัญญารัตน์ฟอลวิวเห็นป้ายแล้วบ้านผมอยู่ข้างในอีกนะคน ผมจะไปเลือกตั้งก่อนแล้วกันค่อยเข้าบ้าน อ๋อยังมีคนเยอะอยู่ นึกว่าจะไม่มีใครเป็นเพื่อนเราซะแล้วนอกจากกรรมการ อ่า ดูซิถ่ายบรรยากาศที่ครับ โอ้เลือกตั้งใหญ่อยู่นะเนี่ยแล้วหา เออป้าครับป้าครับมีรูปให้ดูไหมครับ อ๋อครับผมอยู่ตรงนั้นโอเคครับขอบคุณครับ เลือกใครดีเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย ทั้งสิบเก้าหมายเลขนายกก็ตั้งห้าเบอร์ เออหนักใจจัง แต่มีคนที่เราคุ้นชื่ออยู่นะเลือกเขานี่แหละ ส่วนอ่าสทเนี่ยก็เอาตามเลขที่เราชอบแล้วกันเนาะ ไปเลย ไปเลือกกัน เสร็จแล้วทุกคน เมื่อกี้ไปดูรูป แต่มีอยู่ท่านหนึ่งที่ผมคุ้นหน้าผมก็เลยเลือกเลย นะครับ แต่ว่าสทเนี่ยคือมีมีนายกอ่ะก็คือคุ้นคุ้นคนนี้ผมเลยเลือกเอาคนนี้แต่ นาอ่าสทเนี่ย ผมไม่คุ้นกับใครเลยแต่ผมเอาตามเลขที่ผมชอบ ผมชอบเลขคี่ทุกคน ก็ตามนั้นนะครับ
อ๋อ นายกมีจักคน
มีห้าคน
ว้าว ผู้สมัครสทเด้มีจักคน
ยี่ยี่สิบหรือสามสิบวะ
ปาด
เยอะมาก
นี่เฮาว่ามันตัวสิเบิ่งอยู่หม้องนี้เด้
ไม่ไม่ตรงตรงเนี้ยนะมันเป็นของอีกส่วนหนึ่ง ตรงตรงใช่
อ้าวเหรอ
คนละหน่วย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละหน่วย คนละกลุ่มบ้านเลขที่
อ่าอ่าอ่า
นี่ไงมีที่เขียนสิบสิบกว่าเบอร์อะ
อืมอืม
ซูมเข้าไปดูดิ
อืมอันนี้เป็นเขตนะ
เออ นี่แหละ จำผิดเมื่อกี้บอกว่ายี่สิบสามสิบสิบเก้าใกล้เคียงนะทุกคน
ไป กลับบ้าน
ก็ผมก็ได้มาทำหน้าที่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามระบอบประชาธิปไตยนะครับตา ตามหน้าที่พลเมืองนะครับ ผมของเทศบาลนครขอนแก่นเนาะ ก็มีความตื่นเต้นทุกคน <laughs> เพราะว่าเพิ่งได้มาใช้สิทธิ์ที่นี่ครั้งแรกหลังจากที่มาซื้อบ้านที่นี่แล้วก็ย้าย สำเนานะครับ จากที่กาฬสินธุ์มาอยู่ที่นี่นะครับ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้ มาบอกให้ทุกคนได้ดูนะครับ เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมให้หน่อยเนาะวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย